พี่อ้นสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
คน พูด
คลิปนี้ก็ อ่า เดี๋ยวจะพาไปลาก L ห้าสิบ ครับ วันนี้ก็มาลงนาร้อยไร่ครับ ตัวตามเขาอีกที
เว็บฟิสิกอลเทรด
ฮะ เชื่อ
มีตะมุนมีตะมุน นี่กูละวันกูโคร เอาไป ฝายกั้นน้ำอ่ะ ทางไปข้ามในนั่นนะข้ามไปสายแปด
อ๋อ
บอกไอ้เกมอ่ะทางข้ามไปสายแปด
ทางข้ามไปสายเป็ดอ่ะ ทางข้ามไปสายเป็ดอ่ะ
มันจะเป็นฝายอ่ะทางไปฝายนั่นน่ะ
คันนี้ก็ลากเพิ่งขึ้นครับ ลากสองคัน
บอลพอลิกกะลิ
ฮะ
บอลพอลิกกะลิ นี่ได้รึงเจ
เสเสเบีย
เรตมุย เสวิก็เสโลกแต่เวียมอาบอนในลิกนะเวียมเวียมใช่กิโลกิโล
หน่อย ไม่กันตะมูตรอโลกเด้ลิ้นซะละ
เต้มาโลกเตียเต้เต้วิก็เจาะตรงวิก็ได้อันนู้นเต้ วิก็ได้สมอ
หน่อย เราจำโฮบายลังหมายชั่วโมงเหรอไม่ใช่โยบายหมอบอกฟันนะพี่เสรนุรู้ไง
อ่าจำได้เลย
เออจำบายเอ๊ะบ้าผมบ้าตะยศบ้าก็สุซี่กี่เตียวผมไป นี่ครับนาร้อยไร่ครับ นาน้อยร้อยไร่
ดำรุย
ฮะ
ดำรุย
ดีดาวดิ้งดาวเลย
เดี๋ยวมาปั่นเจ๊เรื่องยังไง แต่เธอแต่สู้ แค่สู้เกิน เกินเกินตี เด็กดูเด็กลงเด็กดูเด็กลงเด็กตะลุงเด็กลงเด็กตะลุง ปาสปีกลังเด็ก เกือบเรื่องเต้นหนอไปเองเกือบหรอเมื่อ
อู้เลยดี
เว้นแต่เพียงสกัดมูเด็เพียงกดมุเลย
ที่บ้านข้ามร้อนเสีย
บัง ป่ะ บัง
บอกมึงบอกมาใส่ตู้
เบอร์ตู้เด่น
ฮะบอกมาใส่ตู้เลยจัง
บ้านเนี่ย
ดีบ้านเลย
ลุยบานเลย รถแรงเนาะ ที่จอบานเลยรถแรง
นี่เลยตู้ ที่บ้านทำนั่นเด้อนี่
น้ำ
โอ้ เดี๋ยว เร็วเร็ว
จับโผล่มา
ที่บ้านทำเหรอ
ใช่ อันตะปุย
ฮะ
อันตะปุย เก้าไร่บนเรื่องงามเผา เอ๊ะเลย
ต้องรีบได้รึงเลย
ลึก แล้วดูนะครับคันโค้งเป็นอย่างนี้เลยครับ จมทีแล้วหาย อ๋อไม่เกี่ยวอะ
ฮะ
ไม่คันไม่เรียบ
รถเกียร์มันวิ่งมนมั่วไปหมด
เออวิ่งม่วงหมดเลย รอยไทยเลย
ฮะ คันบนนี่รู้สึกว่าจะหนักกว่าคันล่างนะครับ เจ้าของเขาบ่นว่า มันจมง่ายครับ
ไม่ได้หรอ
ฮะ
เป็นมันลุงไม่ได้ เจ๊ไม่กัดลุงลุงโผเลยนี่
หน่อย
บอสเราได้รึงหมดมันลุงแน่ ไม่กัดลุงเลยมันลุงเลย
เออ
เราได้ตีเชะได้หมดเลย ได้ได้ไหมวะ ได้รึงหน้ามือวะ
อ่ะลากลูกพี่ เออรถเกียร์เนาะ คันนี้ก็จะถึงหนึ่งปีแล้ว
จะได้ถอยเนี่ย
มันชั่วโมงไงวะ
จัดเลย เอ๊ะได้กระไรเลย โชว์ฝีมือเด็ก
นี่
มูไทย ไอ้ อันนี้ไทย
ยกสูงไง ยกสูงนี่ไปได้หมดครับ เก้าร้อย
พันรอบใบมีดฝั่งซ้ายเลยอ่ะฝั่งขวาเลยอ่ะพันรอบไปเลย
อ๋อลงมาลูกพี่ โอ้แรงจัด โอ้ยสุดยอด
โอ้ง่ายเกิน
ฮะ ลิติดเลยจ้ะเนี่ยสนามนี้เคยเต้นนี่ไปบ้านเวทเรน นี่บ้านรถโจรนะเคยเต้นนี่
โอ้ กระโดด
กงรถโจรน่าจะพลื้จ้าอย่างกีท่าเมียนะพลื้จ้าเลยตาเลย
ก็ตระเลยมันจะเป็นได้
ก็เมื่อนี่มารถโจรนตะลิครับลิตรนี่
ตีวิไม่ได้ตัวไหนได้รึ
ចាស់
เออมามาช่วงนี้เตอ นี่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 
หน่อย
นี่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 
ចាស់រៀបរៀបដូចហើយ បើគេ មកគេមកគឺមកច្រូតនេះ
ทานเอาตาเลย เกมโอเคมาจรูด
ច្រូតម្ដង គេច្រូតមកច្រូតទៅនេះ
អើគាត់តែជិនរត់ដើមដើមហ្នឹង រត់ឯងខុសគ្នាទៅ
ก็เลย
ជឿមសូឡើងទេ
ก็เดิมอ่ะ
អើ
โซเลอร์เตโซโซวีบาเต
នេះขนาดรถថ្មី ណា
แล้วจังมาเธอบัว
นี่
แล้วบุมูเลยนี่ถ่ายคลิปตัวติด
นี่
เกมบอกงานการไม่ได้หรอกลากแต่รถตัวนี้
โอ้ธรรมดาหน้าสน
เยี่ยมมือเกม
เคยไหม
ข้างไหนข้างนี้นี่
เออนี่นี่
เมื่อวานครับไป วินครับ ใส่หนึ่งไฮครับ
ណា
หน้าหน้าเบรก
วิ่งมาดำวิ่งเฮ้ยนี่ที่บะ
อ๋อ
นี่วิโยบานทำจริงก็ตึงนี่แหละ
โอ้เด็กของอัน
อันนั้นแท่นแท่นมันขาด
ก็เลย เอ็ด
ของอัน
แท่นแท่นการกระเทกมันขาด
ได้ดิ ได้
เออเบิ้งเลยเบิ้งเลยได้เอิญ
ก็ไม่กระเปิดโอเดอดงัด
อืม อันทาไม่มีอะไรอยู่ลูกกระทุตุเงียบกี่วายมาเปื้อนปรำ ทายี่รถหลักปีตามอันดอลสระโชง
ลิก
มา เตโตอันทอยอันดันตัวมาก็ไม่อันทอยดอกมาวิ่งปิ้งเลยเบิ้งเลยบางครูอันเลิงเลย เพราะแต่มีอะไรอยู่
เดิมๆเลยนั่นใช่ก็ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับอืม
เดิม
พอแต่มันงัดเลย
นั่นแหละมันแคบ
มันแคบ
ๆโอเค
บังบังมันนี่ด้วยตัดหลบ
ใช่ไหมไม่มันติดนี่เลยใช่ไหมนี่ มันติด
เนี่ยพี่อ้นดูเนี่ยแบบดูบ้างอันนี้คันนี้ดูบ้างคันนั้นแหละ ดูอ่ะ
อันนั้นกลับได้ไง
นั่นกลับ
นั่นเลย
แล้วมันห่าง
แต่กลับยังไม่มีเวลากลับกลับอยู่แล้วเลย
รับจูรูจริงเนี่ย
ไม่มันไม่คลีโครงด้วย
อันนี้โยกโยกมา
ครับรถยังไม่ถึงปีหรอก ตอน มาใหม่ผมก็ไปถ่ายดูอยู่เหมือนกันตอนนั้น
มิถุนา
โถ่อย่างนะไม่เจ็บตีนเด้อ ฮะ
เวียงโยก
<laughs> ฮะยังไงตุกเป๊ะ
กลับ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 
เอ๊ะมันมันไม่พอติดนะ
หน้าเก๋า
นั่นแหละมันไม่พอติด
วิวิเห็นแต่
ดูดูตรงมูสิ
ฮะอีบะเต้
นี่
บะเต้มาตุ้มตุนกองกิน
ยินดีเด้อ
ครับผม
กลับเด้อไปร่วมหน่อย
โอ้อยู่จนค่ำเลย
เออร่มนั่นแหละไปร่มติดตรงนี้เลย
เออไปด้วย มันเป็นจริงตัวพองไม่ตัดน้ำพอง
เอาเอา
เอ็นเตี้ยอะไรเนี่ย เอาเอานะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยว
ฮะ
โยรถไอ้น้อง
เดี๋ยวต้องเกย
เออ ไอ้ งานคนนู้น
ไม่เก่ง
ดู
ลองเดินลองตรงนั้นเด้
นายเบียร์อยู่ ตอนนี้ครับ
แถวนี้มีแต่นาลมครับตอนเนี่ยครับ โอ้ยมั่วรถจะรู
เนี่ยดูรอยวะ
น่าจะจมนะตรงนี้เนาะนี่
จมเลย
อย่างยับ ที่ได้เป็นที่มันจนเสริมก็เสริมร้อง
หนักจริงเลย ต้องกันไอ้บางๆวิ่งเร็วๆเอาอ่ะปัดป่าเอา
นั่นแหละ โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้แล้วกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ